<coughs> โอเค มาวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการรีวิว Fallout สี่ แบบอวย ใช่ มันคุ้นๆนะประโยคแบบนี้ <laughs> นะครับ ซึ่งเออผมขอเกริ่นก่อนนะครับ ก็คือว่าผม Fallout สี่ เนี่ยมันเป็นเกมแรกที่ผมเล่นใน เออเกมแนวเกมชุดซีรีส์ Fallout นะครับ แต่ว่าเออไม่เป็นไรนะสำหรับคนที่เคยเล่น Fallout แล้วบอกโอ้มึงไอ้ที่มึงแค่เล่นภาคเดียวมึงจะทำมา รีวิวเหมือนรู้เออไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมศึกษามาพอเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคมาผมเออมันจะมี สาม อย่างนะครับ ที่ผมเนี่ยจะทำการเอ่อเล่นไอ้เล่นที่อะไรทำการตัดสินนะครับก็คือหนึ่ง gameplay สอง story และ สาม performance นะครับ โดย gameplay นี่หลายๆ คนอาจจะคิดว่าอ๋อมันก็เป็นเพียงแค่เกม shooter ปกติเนี่ยเออจริงๆ ไม่ครับ มันคือ Skyrim เวอร์ชันมีปืน คือบริษัทสร้าง Skyrim ก็บริษัทเดียวกับสร้าง Fallout นี่แหละนะครับ แต่ว่า เอ่อจะว่าไงดีคือมันเป็นเกมแนว survival ที่เอาตรงคือสมจริง สมจริงชิบหายนะครับ แล้วแต่ความยากที่ผู้เล่นจะเล่นนะสำหรับบางคนอย่างเช่นกูแรกๆนี้ที่ผมแบบ แรกๆที่แบบผมเล่นแม่งแบบสำหรับผมคือโคตรยากเลยนะ แต่หลังๆมามันจะง่ายเว้ยแต่ว่าสำหรับใครที่รู้สึกเล่นแล้วมันดูยากๆนะก็ปรับเป็นโหมด easy นะครับ หรือถ้าใครเล่นเป็นแบบเซียน Fallout หรือเซียนเกมที่มันแบบยากๆแล้วมาเล่นเกม Fallout สี่ มันโอ้มันง่ายจริงๆ Fallout สี่ เป็นเกมง่ายมากๆนะครับ แล้วแบบเออแล้วรู้สึกว่ามันโอ้มันง่ายจังเลยก็ทำการปรับไปเป็นโหมดยากเลยนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่คนจะเล่นนะครับแต่สำหรับผมว่าปรับเป็น normal หรือว่า easy ก็น่าจะง่ายสุดแล้วนะครับ ถ้าใครชอบแบบไม่ได้จริงจังอะไรมากก็เล่นไปงั้นๆ ก็แบบเล่นไปตามนั่นแหละก็เล่นไปนะครับ รวมถึงระบบ Action Point นะครับ ที่มันจะเป็นเอ่อระบบหลักของ เกม Fallout ที่แม่งอยู่ควบคู่กันมาตั้งแต่ต้นกำเนิดเลยนะก็คือระบบนี้เนี่ยมันจะเป็นให้แบบถ้าใครไม่เคยเล่นนะก็คือเป็นระบบที่ให้เรานะเลือกว่าเราจะยิงจุดไหนของศัตรูเว้ยอย่างเช่นหัวตัวแขนหรือแล้วแต่นะครับได้หมดซึ่งการยิงแต่ละครั้งเนี่ยหรือการตัดสินใจของผู้เล่นที่จะยิงเนี่ยนะมันส่งผลต่อชีวิตของศัตรูได้นะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะยิงให้แบบ headshot นัดเดียวหรือ แบบสองสามนัดตายอย่างนี้ก็เลือกดีๆนะครับ แต่ว่า คือมันจะไปพ่วงกับค่า stamina ของเราด้วยนะครับ คือถ้าสมมุติเราวิ่งอยู่วิ่งเร็วๆเพื่อหนีศัตรูก่อนแล้วพอเราตั้งหลักได้ปุ๊บแล้วเราจะใช้ action point ในการยิงเนี่ยอันนี้เนี่ย ใช้ไม่ได้นะเพราะว่า นั่นแหละเนาะมันมันผูกพันกับค่า stamina นะครับถ้าค่า stamina น้อยเราก็ไม่สามารถใช้ action point ได้ รวมถึงค่าพลังชีวิตเรานะที่ถ้าสมมติโดนกัมมันตภาพกัมมันตภาพรังสีสักนิดนึงแบบ ไม่แบบนิดเดียวไงก็อาจจะทำให้เลือดเราลดไปได้นิดนึงนะครับแต่ถ้าสมมติโดนมากๆนี่คือแม่งจะลดไปครึ่งหลอดเลยเว้ยคือโดนมากๆในนี้คือแบบไม่ใช่แบบไปจมอยู่ที่นั่นนานๆนะคือโดนแบบ ไปในเขตที่มันมีกัมมันตภาพรังสีเยอะนะมันก็ทำให้เลือดเราลดจนเหลือครึ่งนึงได้เลยนะครับฉะนั้นก็ นั่นแหละแต่มันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับเชื่อผมเลยแค่เลือกโซนที่จะไปให้ถูก แล้วก็เตรียมตัวดีๆ นั่นแหละรวมถึงนะครับถ้าใครเป็นสาย shooter แบบผมที่แม่งเล่นเอ่อ Far Cry ห้ามาไม่รู้กี่ล้านรอบหรือว่าเอ่อเล่นแบบแต่เกมแนวยิงปืนก็ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่ามันไม่แบบมันไม่เกยไม่มีการแบบว่าหักเหกระสุนแน่นอนคือยิงแบบเล็งตามไหนคือมันไปตามนั้นเลยเว้ยนั่นแหละนะครับก็ มันก็ไม่ได้ยากสำหรับสาย shooter เนาะแต่ว่าทำไมกูเล่นแรกๆมันยากสำหรับกูเออนั่นกูโง่เองละมั้งโอเคนะครับผม รวมถึงนะครับเรายังสามารถพา เอ็น พี ซี ในเกมเนี่ยแบบว่าตัวละครหลักๆในเกมเป็นคู่หู partner เราได้ซึ่งจริงๆเนี่ยหลักๆก็คือเป็นหมานั่นแหละนะครับจริงๆหลักๆหมาแต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนไปเป็นแบบเป็นคนอื่นได้เป็นหุ่นยนต์เป็นกลุ่มอื่นๆก็ได้นะครับแล้วแต่ได้หมดเลย
โอเคมาแล้วก็มาถึงระบบหลักของ Fallout สักทีอยู่ควบคู่กันมานานแล้วเป็นหัวใจหลักของเกมเลยก็คือ Special ซึ่ง Special นะครับถ้าใครไม่รู้จักก็คือมันจะเป็นค่าต่างๆกับตัวเราเว้ยที่เราจะสามารถปรับได้ก่อนแบบช่วงเริ่มเกมหรือตอนก่อนไปสำรวจโลกประมาณนี้ครับก็คือ จะมีอยู่ทั้งหมดเอ่อเจ็ด อย่างนะก็คือหนึ่ง Strength ความแข็งแกร่งสอง Perception ความรอบรู้สาม Endurance ความอดทนสี่ Charisma ความสามารถพิเศษห้า Intelligence ความฉลาดหก Agility ความคล่องแคล่วว่องไว เจ็ด Luck หรือว่าโชคนั่นเองนะครับซึ่งแต่ละอันเนี่ยอย่างเช่น Strength ถ้าคุณปรับมากๆเนี่ยคุณก็จะสามารถขนของเนี่ยขนของได้เยอะมีแรงนู่นนั่นเยอะนะครับหรือ Intelligence ถ้าคุณปรับแบบสูงเนี่ยคุณก็จะสามารถทำการปรุงยาสร้างแบบอาหารที่ให้กัมมันตภาพรังสีในอาหารน้อยลงหรือว่าคุณสามารถแฮ็ก แบบว่าแฮ็กเข้าระบบเจาะเข้าคอมพิวเตอร์นี่นั่นได้นะครับผมหรือว่าถ้า เอ่ออัปเดต luck หรือโชคนี่ก็คือมันจะเกี่ยวข้องกับ เอ่ออะไร action point เออ action point ถ้าสมมติคุณเพิ่มโชคคุณสูงเนี่ย action point ของคุณโอกาสในการแบบยิงโดนหัวศัตรูแบบสมมติ อยู่ในโหมด action point แล้วจะยิงโดนหัวศัตรูนี่ก็จะมีโอกาสสูงมากขึ้นนะครับ special มันก็จะตามนี้เลยนะครับแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเนาะโอเค
โอเคมาแล้วตัดไปเรื่องของ story กันเลยดีกว่านะครับซึ่ง story เนี่ยเออมันจะเกี่ยวกับว่าซึ่งแต่เออปกติเนี่ยเกม Fallout เนี่ย story ของมันเนี่ยนะครับมันส่วนใหญ่จะให้ตัวละครหลักของเราเนี่ย เกิดในหลังยุคสงครามนิวเคลียร์แล้วแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราจะเป็นคนที่เกิดก่อนยุคสงครามนิวเคลียร์เว้ยเราจะได้เป็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับพร้อมกับภรรยาแล้วก็ลูกชายของเราอีกคนหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราเนี่ยก็จะได้เอ่อสิทธิพิเศษนะครับในการไปอยู่อาศัยในวอลหนึ่งหนึ่งหนึ่งเว้ยที่อยู่ใกล้บ้านเราอะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยสงครามนิวเคลียร์แม่งก็เกิดได้ไม่นานนะครับเราก็เรากับครอบครัวเนี่ยก็เลยทำการกิ้งขึ้นไปวอลหนึ่งหนึ่งหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆบ้านเรานะครับจากนั้นเนี่ย ก็เข้าไปในวอลด้วยกันแบบเฉียดฉิวเลยนะครับจากนั้นเนี่ย เราเนี่ยก็จะได้ทำการถูกทดลองจริงๆเนี่ย Vault เป็นโครงการทดลองนะครับถ้าใครไม่เคยเล่น Fallout มาก่อนอาจจะ คิดว่ามันเป็นการแบบที่สวยหรูไม่ครับมันคือการทดลองมนุษย์การทดลองที่เราเจอนะก็คือการแช่แข็งจากนั้นเนี่ย เรานะครับก็จะถูกแช่แข็งไปพอตื่นอีกทีเราก็จะเห็นเอ่อลูกเรานี่ถูกลักพาตัวพร้อมกับมีคนสังหารภรรยาเราทิ้งนะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะถูกแช่แข็งอีกรอบนึงจากนั้นก็ตื่นมานะครับพอตื่นมาก็ทำการออกจากเว้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเพื่อไปตามหาลูกชายและล้างแค้นให้ภรรยาเรา ใช่ครับ เนื้อเรื่องหลังๆมาเนี่ย อย่างเช่น Fallout สาม ก็คือการตามหาพ่อ แต่ว่า Fallout New Vegas นี่มันตึงหน่อยตรงที่ว่าแม่งทำการตามหาคนที่ยิงกระบาลเราในช่วงแรกๆนั่นแหละนะครับ ใครเคยเล่นก็น่าจะรู้ดี ซึ่งภารกิจเสริมในภาคนี้นะครับ เอาเอาตรงก็คือแม่งบางอันน่าสนใจกว่าภารกิจเนื้อเรื่องอีกนะครับ แต่ว่าเอ่อภารกิจบางอันเนี่ยก็คือแบบว่าแค่สิบห้าสิบเลยนะครับ ครึ่งหนึ่งน่าสนใจอีกครึ่งหนึ่งคือมันซ้ำซากจำเจแล้วก็น่าเบื่อนะครับ ถึงแม้ผมจะไม่ได้เล่นแบบจนหมดนะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าผมแบบผมพอสัมพอรู้พอสัมผัสได้อยู่ นั่นแหละนะครับ จริงๆเนี่ยผมเหมือนเล่นจบไปนานแล้วนะครับ แต่เพียงแค่ว่าแบบมันจะกลับมาเล่นอีกอะคือแบบ คือด้วยความที่ผมรีบจบตอนนั้นด้วยความที่แบบว่ามันเล่นยากคือแบบสำหรับกูตอนนั้นมันเล่นยากกูไม่ได้ศึกษาอะไรมากูศึกษา story ของจักรวาล Fallout มาแหละแต่ว่ากูไม่ได้ศึกษา gameplay อะไรมากไงมันแบบไปเล่นแล้วมันแบบงงๆเออแดกหน่อยนะแต่หลังๆมานี่พอจับทางได้ปุ๊บกูอยากกลับไปเล่นอีกนะเพราะว่าแบบหลังๆมันด้วยความที่มันแบบคือกูเล่นเป็นแล้วไงแล้วมันแบบสนุกขึ้นแบบเอ้ยกลับไปเล่นอีกก็ได้ก็รอบนะครับแล้วก็จุดประสงค์อีกอันนึงก็คือผมเพิ่งมารู้นะครับว่ามันสามารถเอ่อมีความสัมพันธ์กับ เอ็น พี ซี หรือตัวละครในเกมได้นะครับสามารถไปเป็นแฟนหรืออ่านั่นแหละนะซึ่งก็กูก็ลองไปทำแล้วผลลัพธ์ก็ตามนี้
It sounds to me like you're interested in becoming more than just friends.
Oh, I I mean, <chuckles> I'd be lying if I said I never thought about you that way.
อ่านั่นแหละนะโอเคนะเอารวมๆก็คือเนื้อเรื่องนี่ก็ตามสไตล์ Fallout เลยนะครับคือแม่งตั้งแต่ภาคแรกจนถึงภาคล่าสุดเนี่ยก็คือแม่งมีส่วนใหญ่ก็มีแต่การตามหาตามหานั่นแหละนะครับโอเคไปเราตัดไปที่เรื่อง performance กันดีกว่านะครับ performance เนี่ยนี่สำหรับผมนะถ้าแบบสเปคขั้นต่ำเลยนะก็คือเอ่อ Core ไอ สอง Duo มั้งแรมสองกิกแล้วก็กูจำได้แค่นี้แหละแต่เพียงแค่รู้ว่าเอ่อพื้นที่เกมใช้เพียงแค่สามสิบ สามสิบกิกะไบต์นะครับเล่นได้ทั้ง Windows เจ็ด แปด สิบ สิบเอ็ด เลยนะครับก็คือนั่นแหละมันเป็นเกมที่สเปคไม่ได้สูงอะไรขนาดนั้นคือเล่นแบบเล่นได้ลื่นเลยนะครับถ้าปรับสุดก็คงอาจจะได้นะสำหรับโน้ตบุ๊กผมนะเพราะว่าผมใช้ Core ไอ เจ็ด Gen เก้า เอ่อการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ แรม สิบหกกิกก็ถือว่าค่อนข้างโอเคสำหรับโน้ตบุ๊กผมนะแต่ว่าถ้าเป็นของคนอื่นก็น่าจะโอเคนะครับปรับ medium ก็ได้ถ้าใครคอมแบบไม่สูงแบบคอมทำงานอะไรอย่างนี้ก็เล่นได้อยู่มั้ง <laughs> นั่นแหละนะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งคือไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมแต่ว่าสำหรับผมเป็นนะก็คือเวลาผมไปเล่นเกมอื่นๆเนี่ยการที่อยากให้ผมเล่นต่อได้คือบรรยากาศในเกมมันต้องดีอ่ะกูรู้ธีมมันอาจจะไอ้นี่แต่ส่วนใหญ่ธีมที่ผมคือส่วนใหญ่ธีมเกมอื่นที่เซตส่วนใหญ่ก็จะออกแนวธรรมชาติใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยคือมันเป็นธรรมชาติที่จะถูกทำลายแล้วไงมันอาจจะบรรยากาศอาจจะแบบมองๆหน่อยผลักมีแต่ซากปรักหักพังหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับคุณสามารถแก้ปัญหาอย่างนี้ถ้ามีอาการแบบผมโดยการลง mod ได้ด้วยความที่มันออกมาแบบ ระบบเดียวกับ Skyrim ไงมันก็สามารถลง mod ได้แบบง่าย คือเข้าไปหน้าเกมปุ๊บพอเข้าไปในเกมปุ๊บเนี่ย มันก็จะคุณก็จะเห็นคำว่า mod เลยนะครับ ซึ่งก็ทำการกดเข้าไปได้เลย ใส่แค่อีเมล แล้วก็ทำการติดตั้ง mod ได้เลย ซึ่ง mod ที่ผมติดตั้งนี่คือทำให้พื้นที่มันแบบธรรมชาติสมบูรณ์สีเขียวเพิ่มขึ้น นั่นแหละนะครับ โอเคมาผมจะมาทำการประเมินคะแนนจาก สาม ตัวนี้เลยกันนะอ่าอย่างแรกเลยคือ gameplay แปดจุดห้า เอ่อ story แปด performance แปด ซึ่งผมจะทำการมาหารสามเอ้ยไม่ใช่ เออ ก็ถูกแล้ว เออหลอนเลยเนี่ย มาหารสามก็จะได้ แปดจุดหก นะครับ ซึ่ง แปดจุดหก ส่วน สิบ นี่ถือว่าค่อนข้างดี เป็นเกมที่ดีนะครับ มึงจะได้ประสบการณ์ดีๆมากมายนะจากการเล่นเกมนี้ ทั้ง เอ่อ นั่นแหละ ไม่พูดดีกว่านะครับ ให้ไปลองเอง คือเอาตรงๆ คือผมซื้อตอนที่มันลดราคาใน Steam มาจาก หกร้อยหกสิบ เหลือ สองร้อยสิบหก ก็เสียใจด้วยนะจ๊ะ ถ้าสมมุติว่าคุณนั้นทำการซื้อหลังจากนี้ แต่ก็ถ้ามีงบพอก็แนะนำให้ซื้อนะครับ อันนี้แนะนำเลยก็คือมันมันดีจริงนะ แต่หลายๆคนที่แบบเล่นแนวยากเนี่ย มาเจออาจจะรู้อาจจะบ่นนิดนึงว่าโอ้ มันง่ายจังเลย แต่ก็แล้วแต่รสนิยมของแต่ละคนนะ แต่สำหรับผมนี่คือดีดีเลยนะครับ โอเคไปไปคลิปดีกว่านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดลิ้นกูจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้แล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย see ya เจอกันคลิปใหม่ของผม